สวัสดีค่ะ ช่องแม่บีปลูกผักนะคะ บีจะพาเพื่อนๆมาเดินสำรวจแปลงผักของบีค่ะ หลังจากที่พายุฝนผ่านไป ต้นคะน้าต้นนี้เพื่อนๆจำได้ไหมคะ ที่ว่ามีหนึ่งต้นแล้วบีก็ได้เอียงต้นกลายเป็นสามต้นค่ะ แต่แขนงเป็นสามต้น เขารอดนะคะ เขาไม่เป็นอะไรค่ะ เพราะว่าต้นของเขาได้โตแล้ว ต้นขึ้นช่ายก็ไม่เป็นไรค่ะ ต้น ไม่เป็นไรค่ะ ต้นขึ้นช่าย ต้นหอมก็เหลือแค่เล็กน้อยค่ะ เน่าหมดเลย เมล็ดหอมแย้ค่ะ ถ้าเป็นสีแบบนี้ ประมาณนี้คือเขาแก่แล้วนะคะ สามารถเก็บแล้วเอามาโรยๆได้ค่ะ เดี๋ยวเขาก็เกิด ผักชีก็ไม่เหลือเลยค่ะ เดี๋ยวปลูกใหม่ได้ ไม่เป็นไรนะคะ พริกต้นนี้ ยังคงสวยอยู่ค่ะ เพราะว่าตอนที่พายุเข้าเขาต้นของเขาโตแล้ว มะเขือ มะเขือต้นหนึ่งที่มีสามชนิดในต้นเดียวนะคะ ก็ยังโอเคอยู่ค่ะ ยังคงสวย ต้นแม่เป็นต้นมะเขือเปราะค่ะ แล้วก็เอายอดมะเขือไข่ตองมายอดมะเขือยาวม่วง แล้วก็มะเขือพวงมาเสียบค่ะ แล้วก็ลำต้นของเขาก็ได้ปลูกแบบเสริมรากด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ช่วยกันหาสารอาหารค่ะ ต้นนี้เป็นต้นลูกยอค่ะ ต้นยอค่ะ เมล็ดร่วงลงมาเขาเกิดเอง กวางตุ้งเหลืออยู่หนึ่งต้นก็ ใบก็แทบจะไม่ โดนหนอนแทะหมดเลยค่ะ และนี่ก็เป็นเมล็ดของต้นกวางตุ้งเหมือนกันค่ะ บีเก็บเอาไว้เป็นเมล็ดพันธุ์ แปลงผักปลอดสารแต่ว่าไม่มีผักเลยค่ะช่วงนี้ เพื่อนๆดูค่ะ ในแปลงของบีคือไม่มีผักเลยนะคะ ก่อนหน้านี้มีค่ะ แต่ว่าโดนพายุเขาเละเขาต้นเน่ารากเน่าหมดเลยค่ะ ที่เขียวๆนั้นคือต้นหญ้าขึ้น มะเขือยาวม่วง ยังคงเหลือลูกให้เก็บอยู่สองลูกค่ะ แต่ต้นของเขายังไม่ตายนะคะ ลูกโตพอใช้ได้ค่ะ เก็บเลยแล้วกัน มันเก็บยากค่ะ มือหนึ่งถือกล้อง มือหนึ่งเก็บ ใบโหระพาเขาก็รอดนะคะ จะเก็บไปนิดหน่อยค่ะ เดี๋ยวจะทำผัดกะเพราไว้เด็กๆ แปลงผักนี้ ต้นกล้าเน่า รากเน่าหมดเลย แล้วทีนี้พอโรยเมล็ดใหม่ช่วงนี้ก็นกเขาเขาก็มากินเมล็ดหมด ไม่เป็นไรค่ะ ตอนนี้พายุฝนก็กำลังผ่านพ้นไปแล้ว เดี๋ยวกับลุยใหม่เลยค่ะ ต้องลุยใหม่ ต้องลุยปลูกเมล็ดใหม่ค่ะ สภาพแปลงผัก แต่ว่ากระเจี๊ยบพันธุ์ดกพิเศษของพี่ต้อมยังคงสวยอยู่นะคะ แปลงนี้ในนี้ก็ไม่เหลือเลยค่ะ ที่เหลือๆก็ไม่ค่อยสวย เดี๋ยวก็ถอนไปทำปุ๋ยหมัก แล้วก็เอาไปให้ไก่กินค่ะ มาดูกระเจี๊ยบพันธุ์ดกพิเศษของพี่ต้อมนะคะ ช่องพี่ต้อมรักการปลูกค่ะ ยังคงออกฝักให้เก็บเรื่อยๆเลยค่ะ เดี๋ยวจะเก็บเอาไว้เป็นเมล็ดพันธุ์ต่อ เพื่อที่จะได้ แจกจ่ายให้เพื่อนต่อค่ะพี่ต้อม ช่องพี่ต้อมรักการปลูกนะคะ เขาจะคอยแนะนำน้องๆได้ดีมากเลยค่ะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้นะคะ ของพี่เขามีหลายหลายช่องค่ะ ไอ้ฝักนั้นเดี๋ยวเอาไปทำเป็นเมล็ดพันธุ์ค่ะ ฝักนี้ แกเป็นคนอารมณ์ดีมากเลยนะคะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูกันได้ค่ะ พี่ต้อม ต้นมะเขือต้นนี้เดี๋ยวก็มาตัดแต่งกิ่งให้เขาอีกรอบค่ะ แต่เขาก็กำลังทยอยออกลูกเรื่อยๆเลยนะคะ ไม่ขาดสายเลยค่ะต้นนี้ มะเขือไข่เต่าที่เสียบยอดบนต้นมะเขือพวงค่ะ เดี๋ยวพอผด เดี๋ยวพอพ้นหน้าฝนเพื่อนๆมาช่วยบีลุยแปลงผักกันต่อนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวบีจะพรวนดินแล้วก็เอาต้น กระหล่ำปลีมาลงนะคะ ไม่รู้ว่า จะรอดหอยทากหรือเปล่า พอดีต้นกล้าคะน้าที่ได้เพาะเอาไว้เขาสามารถเอาลงดินได้แล้วค่ะ ไม่ใช่ว่าพอเอาลงดินแล้วพายุฝนมาอีกนะคะ ก็เละอีกตามเคย ของบีทำแบบไม่ยุ่งยากค่ะ ง่ายๆทำไม่ง่าย เท่าที่จะง่ายให้ที่สุดเลยค่ะ ไม่ต้องทำให้ยุ่งยาก แค่เราใส่ใจเขา เขาก็ออกมาดีค่ะ เดี๋ยวพี่ขอ ย้ายต้นกล้าลงแปลงผักก่อนนะคะ ขออย่างเดียว ย้ายลงดินแล้ว ขออย่าให้พายุเข้าก็แล้วกันค่ะ เป็นต้นเป็นต้นกล้าของกะหล่ำปลีนะคะ ไม่เคยปลูกเหมือนกันค่ะ เป็นการปลูกครั้งแรก จะลองดูค่ะ ไม่ไม่ทราบว่าเขาจะชอบอากาศบ้านบีไหม ปลูกก็ปลูกแบบง่ายๆค่ะ แค่พรวนดินเล็กๆน้อยๆ ใช้ดินเดิมค่ะ ไม่ได้มีอะไรยุ่งยาก เพราะว่าการปลูกผักนี้ไม่มีหลักสูตรตายตัวค่ะ เราปลูกกินเอง ง่ายๆ สไตล์บ้านๆ ยุงเยอะมากเลยค่ะ บีต้องขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจบีค่ะ ขอบคุณค่ะ